สวัสดีจ้า วันนี้เมนูของเรานะคะ เราจะมาตำอ่อมหมูนะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ จากนั้นก็โขลกๆนะคะ ใส่เกลือลงไปอีกนิดนึง จากนั้นก็โขลกต่ออีกจ้า ตำไปเรื่อยๆเลยจ้านะคะ ตะไคร้ภาษาเขมรเรียกว่าสะกรีนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่หอมลงไป กระเทียมภาษาเขมรเรียกว่ากระติมซอนะคะ ส่วนหอมแดงภาษาเขมรเรียกว่ากระติมหอมนะคะ <laughs> จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปจ้า แล้วตำต่อไปอีกเรื่อยๆจ้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะไปตั้งหม้อนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เครื่องที่เราตำเมื่อกี้เราก็ใส่ไปเลยจ้านะคะ กะว่าน้ำเดือดนะคะ เครื่องหอมดีแล้วเราก็ใส่หมูที่เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เติมลงไปจ้า จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ รอให้หมูสุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ชอบน้อย น้ำน้อยก็ใส่น้อย ชอบน้ำมากก็ใส่มากนะคะ เติมลงไปแล้วแต่เราอยากใส่เลยค่ะนะคะ ทำทานเองนะจ๊ะเนาะ จากนั้นก็ใส่มะเขือลงไป มะเขือก็มีอยู่ 5-6 ลูกแค่นั้นแหละจ้ะ เก็บมาจากสวนนะจ๊ะ จากนั้นก็บวบนะคะ เติมบวบลงไป บวบสองผลนะคะ เก็บมาจากสวนเหมือนกันจ้านะคะ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อลงไปจ้านะคะ บวบภาษาเขมรเรียกว่าระนูงนะจ๊ะ อันนี้เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ จากนั้นก็เติมปลาร้าลงไป ปลาร้าเขมรเรียกว่าประเหาะนะจ๊ะ เติมปลาร้าลงไป 2 กระบวงหรือ 2 ทัพพีนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ รออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาเดือดนะคะ แล้วก็นี่จ้า เดือดแล้ว ผักสุกแล้ว เราก็ใส่ผักชีลาวลงไปนะคะ นี่จ้า ผักชีลาวของเฮาใส่ลงไปแล้วเรียบร้อย พร้อมกินแล้วนะคะ มะเขือภาษาเขมรเรียกว่าตรอบนะจ๊ะ นี่ใส่ผักชีลาวลงไปแล้วนะจ๊ะ พร้อมกินแล้วจ้า จากนั้นก็ตักใส่จาน ได้แล้วจ้า อ่อมหมูนะจ๊ะ สมาเติมข้าวคั่วอยู่ทางทีหลังพี้ดอกจ้านะคะ เวลาสกินจั่งสเติมข้าวคั่วเนาะจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า เมนูของเฮามื้อนี้ก็แค่เมนูเดียวกับข้าวสวยฮ้อนๆนะคะ กินแบบง่ายๆ อร่อยๆ แบบบ้านเราจ้า สวัสดีค่ะ